สวัสดีเธอคือใครอ่ะ
ทำอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
บ๊ายบาย
เก้าห้าห้าครับ
บ๊ายบาย
เอาใหม่
เอาไปเตะน้ำมือ
เอาใหม่เลยครับ
ฮิตเก้าห้าห้านะครับ
พวกเราไอริชค่ะ
Hits
เดซี่เดซี่
โหลดเลย สิบแปด มีนาคมนี้
สวัสดีค่ะ
ฮิตเก้าห้าห้า
เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ด้วยนะคะฮิตเก้าห้าห้า
ได้แล้ววันนี้
พวกเรา ซี จี
Idol
บ๊ายบาย
เอาขาลงไม่ได้เหรอ
เสียวกันไปเลย
มีนายกที่แย่ที่สุดในประเทศ
ฮิตเก้าห้าห้า
ฮิตเก้าห้าห้า นะคะ บ๊ายบายค่ะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
ได้ผลิตโชคนะครับ
ผมปั๊บโปเตโต้
สวัสดีค่ะ
หยุดก่อนสมณะ
คุณเคยชักว่าวป่ะ
ชปรางค่ะ มิวสิกค่ะ
Yellow.
ได้ไปพิจารณาในเรื่องของการ
โดยสายการบิน
บริการ
สนับสนุนโดย
โยโยเออ
สนุกกับกิจกรรมมากมาย
โยโอ
ลุงตู่เหนื่อย
พร้อมลุ้นรับ
อ่าฮะ
สนับสนุนโดย
บ๊ายบายค่ะ ค่ะไซไนท์นะคะ สวัสดีค่ะ ไปดูกันเลย
นะจ๊ะ
พร้อมลุ้นรับ
ฮิตเก้าห้าห้า
ฮิตเก้าห้าห้า
อืม
คลื่นฮิตเก้าห้าห้ากันเยอะนะครับ
โยโอ
บาจาร โอชีริกติกชี
สวัสดีเจ้า
สนับสนุนโดย
ให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ลงทะเบียนได้แล้ว
สวัสดีแฟนๆฮิตเก้าห้าห้า
กันนะ บ๊ายบาย ปีดีบับปีดีบู บ๊ายบาย
ฉันเอง
ก็ฝากด้วยนะ
บลบลบ
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เหมือนเหมือนกันจะได้ไม่
สามมกราคม
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า
ไปครับ
ฮิตเก้าห้าห้า
คิดถึงเราอยู่บ้างไหม ฝากชาวฮิสด้วยค่ะ
ห้ามพลาดงานนี้ ขอขอบคุณ
ชาวฮิสเก้าห้า
พระจาง
ไปครับ <coughs> Hits เก้าห้าห้า สนับสนุนโดย
คนร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
Happy New Year สองพันยี่สิบสอง